พี่หมูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
Welcome to the Face Man baby.
กลัวๆเกรงๆสักนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่นอนครับ
เราก็ทำงานมาเยอะอะเราว่าเราก็สู้ไหวสบาย
อ่ะแบงค์แบงค์
เมื่อกี้สังเกตเหมือนกัน
คุณน้องขาถอดเสื้อหน่อยค่ะ
โอเค you in
เรื่องจะอย่างนี้เลยเหรอ ก็เห็นได้เห็นผู้ชายถอดเสื้อได้แต่แค่รู้สึกแบบถ้าเป็นเราเราก็คงจะไม่อยากดูอะไรเงี้ยอืม
น้องพีคะน้องไม่เข้าใจหรอก
ถ้าไม่เกรงใจจะขอดูพีทด้วยแล้วครับ
ฟิลิป
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิลิปตินโรจน์นะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี แล้วก็
เอาทีมพี่เกดเหรอพี่เกดหน้าตาแบบ
ขอได้ไหม ขอได้ไหมคนนี้ อย่ามาแย่งเจ้นะ
ถ้าดีก็แย่ง
ไหนขอดูรูปร่างสิ
พี่หมูเขาขอดูรูปร่างหน่อยค่ะ อยากดูก็บอกสิ ต้องสะกิดเกดด้วย คืออะไรอ่ะ เออาร์ก็จะให้ผู้ชายถอดเสื้อตลอด แล้วก็อะไร เกดเกดเกดบอกให้เขาถอดเสื้อ เกดเกดบอกให้เขาถอดเสื้ออ่ะก็บอกสิ มิกกี้
ครับผม
ปัจจุบันมีทำอะไรอย่างอื่นอีกมั้งไหมครับ
เอ่อเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับสุขภาพครับผม
หุ่นต้องดีใช่ไหม
ว่าฮัลโหล
Done. Put it back because you in.
ฮะ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแค่ถอดเสื้อก็ให้หมดอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เนี่ยอีกแล้วแก๊งนี้ชอบดูอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบ
พี่ก็มาอยู่ในสาวสาวสาวสิคะ
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะลองดู
เฮ้ยเว้ยอาจจะดีว่ะ
Baby ฮะ ตัวใหญ่ ทำไมอ่ะ
No, but I think
ถอดเสื้อไหม
กล้าจังเลย ยังไม่ทันบอกให้ถอดเสื้อเลย พร้อมถอดแล้ว ดีค่ะ
เอาเลยครับเอาเลย
ถอดเสื้อมามันแบบอืมโอเคเดี๋ยวนี้เด็กมันกินอะไรกัน
กันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหน
ใจเย็นใจเย็นหน้าหล่อมากเลยแต่พอขยับเขยื้อนปั๊บศูนย์เลย
มา The Face Men ทำไมคะน้องกัน
คือรายการ The Face นะครับ เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้เด็กต่างจังหวัดอย่างผม ได้
ใจเย็นใจเย็นพวกพี่ไม่กัด
ไม่ต้อง
พวกพี่
พี่สองคนเนี้ยไม่กัดแต่คนเนี้ยกัด
ใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆ
กัดเจ็บด้วย
จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบก็อยู่ตรงเนี้ยเขามีทุกอย่างที่ The Face Men ควรจะมี มีกระดูกหน้าที่สวยมาก มีความสูง มี proportion มีสัดส่วนของร่างกายที่ที่ขึ้นกล้องมาก แต่ nerve ที่เป็นห่วงกัน ก็คือ nerve nerve คือความ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เพราะสุดท้ายสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ค่าอยู่ในเซตในทุกอย่างของการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้การผ่านไป การจะต้องตั้งสติแล้วอย่าให้ nerve gets to you ไม่ให้ nerve มันทำให้เราไม่สามารถโชว์ความสามารถของเรามาได้นะเจอกันรอบต่อไปครับ
โอ้ ครับ
ใช่มัน
ตื่นเต้นจริงด้วยว่ะ
ถ้าพี่ให้ตัดผมสั้นได้ไหมครับ
คิดด้วย
ทำไมถึงคิดนาน
เพราะว่ามีพี่หลายคนแนะนำไว้ว่าอย่าตัดครับ
ก็ถ้าไม่อยากตัดก็บอกสิว่าไม่ได้ คือถ้า you เห็นว่าผม you เนี่ยคือเอกลักษณ์ของ you เนี่ยก็พูดเลยว่าผมไม่อยากตัดครับ มันจะโชว์ความกึ๋นน่ะแมน
ครับผม
เขาบอกว่ามีความคล้ายปีเตอร์คอปหรือเปล่า
หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
เสียงเหมือนปีเตอร์ด้วยว่ะ อ่าน
แค่นี้เลย
อยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงเขาใส่เสื้อกันมาเนี่ย ไม่เห็น body ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันดูแล้วมันน่าเบื่อผ่าน
ยินดีด้วยครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยครับโอเค
ดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
สิบเอ็ดให้เข้า
แต่สิบสองเรามีจังหวะ
เป็นน้องขอนแก่นหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
กันเหรอ
เห็นไหม
เอ้า
พยักหน้า
พยักหน้าเฉยเลยอ่ะ
ผ่านค่ะ
ทั้งสองคน
ถอดเลยแซม
and กัน yes
yes
เยี่ยมเยี่ยม
อยากดูพีเขาเดินมั่งจังเขาเดินได้ไหม
โอ้โห
ฮะเขาเดินได้ไหม
ก็มีงานเดินแบบมาเรื่อยๆก็เดินได้อะก็ถ้าเดินไม่โอเคเขาก็ไม่จ้างแล้วป่ะไปวางแผนต่อแล้ว
ไหนเดินแบบให้ดูหน่อยซิ
ไป
น้องคะก้าวยาวๆหน่อยค่ะ
อย่าลืมนะจ๊ะว่ามันไม่ได้วัดที่เดินแบบอย่างเดียวและเดินแบบเก่งไม่ได้แปลว่าเป็นโค้ชเก่ง
อุ้ยดูดีจัง ยกค่ะ
ดีใจด้วยค่ะคุณอยู่ทีมพีชค่ะ
สำหรับบาสผมคิดว่าไปต่อได้ยากทั้ง energy ทั้ง รูปที่ออกมาจากกล้องมันไม่มีอะไรโดดเด่น
เราว่าคนมันวัดกันไม่ได้ว่าใครดีกว่าใคร มันแค่เราอยากได้ใครมาอยู่กับเราต่างหาก
ถ้ากันเข้ามาในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วต้องการคุณแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้นม เชิญ แต่ถ้าต้องการ mentor ที่ทำให้คุณเป็น The Face Men ได้ ทางนี้ครับ
ไม่
พี่หมูอ่ะเก่งมีความรู้เยอะมาก แต่พี่หมูเป็นคนที่ hyper พี่หมูอาจจะช่วยลดความตื่นเต้นของน้องไม่ได้ แต่คนที่เป็นแม่ที่รู้วิธีการพูด ที่จะทำให้น้องตื่นเต้นน้อยลง คือทีมลูกเกดค่ะ
ทีมพี่ลูกเกดครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่าน้ำนม
กินนมแม่เยอะๆ ลูกจะได้โต น้องเรียนอะไรอยู่นะคะ
เรียนจิตวิทยาครับ
โอเค น้องได้ดู The Face Season สามไหมคะ Season สาม Mentor Marsha พูดกับพี่เกดอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นโรคจิต ควรจะไปปรึกษาหมอซะ
โรคจิตนะ
มากค่ะ
นั่นน่ะสิ
มาก
ไปหาหมอดีกว่าไหมเกด
จ้ะพี่เชื่อว่ามันเป็น destiny ที่น้องมา The Face Men ควรจะมาอยู่กับพี่เพื่อจะมาช่วยพี่ให้กลับมาเป็นคนปกติ ต้องมาอยู่ทีมลูกเกดเพื่อจะมาช่วยพี่ค่ะ
พี่สู้อันนั้นไม่ได้จริง ๆ ครับ He's my number one on the list. I need him.
ผมขอเลือกพี่หมูครับผมพอเขาบอกว่าคนเนี้ย my number one ผมไม่รู้หรอกนะว่าจริงไม่จริง แต่แต่เขาพูดแค่นั้น ผมก็รู้สึกว่าผมอยู่กับเขาละ
ณวันนี้ mentor ทุกคนที่ถูกเลือกมามีศักยภาพในการ train น้องเท่ากันทั้งหมด แต่สิ่งที่พี่ให้ได้มากกว่าพี่ลูกเกดพี่เป็นไอคอนของเด็กๆหลาย ๆ คน
เฮ้ย เป็น you เหมือนกัน
น่า look at the Instagram follower check it out
โอ้เอาอินสตาแกรมมาวัดกันเลย
พี่สามารถ prep น้องให้พร้อม เพื่อที่จะไปเจอโลกของจริงเวลาทำงาน พี่สามารถเติมเต็ม เพื่อให้น้องขึ้นมาเป็นไอดอลของคนไทยได้
ที่เจ๋งจริงอ่ะ มันต้องดังจากผลงาน
พอดีผลงานทุกอันเปรี้ยงทุกอันเลยจ้ะ
แจ็คเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาสามารถไปทำอะไรต่อได้เยอะ Superstar, you have this superstar quality, no doubt about it, and you have this natural charm. I think the fact that we all three want you. So with your attitude, And the way you approach the world, I think you can conquer the world.
What, what you need. Wherever you're missing, we all have something to give you. Who you think is the best mentor for you? I think that you should come with me. If you come to Team Lukkade, I have a full package. I've got a family of fifteen girls who will help guide you as well. Yes. แต่ก็ต้องเอาลูกสาวมาล่อนิดนึง <laughs> เร็วไหมอ่ะ
Actually, I want him so much. I Googled everything in Chinese, but I'm just so I'm prepared my homework. I so wanted him. So I Google all my speech in Chinese. Xiao Jing Nian Xin, you're a superstar.
อาจจะอ่านไม่ถูกว่ะ
I can't pronounce it.
แต่จริงๆ ขอชื่นชมพี่หมูอุตส่าห์ไปจริงจังไปค้น Google มาแล้วก็อ่านอะไรอย่างเงี้ย
Uh, firstly, I want to say ขอบคุณเอ่อเลือกผมครับ long time ago จะทำให้เต็มที่ครับ
Oh. Wow.
Um, my answer is ทีมลูเกตครับ
Congratulations to Team Lukkade นะคะ
ต่อให้พูดไปอีก สาม วันก็เลือกลูกเกดเพราะเลือกมาจากบ้านแล้ว so ณเวลานี้ทุกคนที่อยู่ในทีมเราอะไม่ได้มีอะไรเป็นรองเลยครับ
พอมายืนมองแล้วนะ ทีมลูกเกดหกคน ดูเหมือนบอยแบนด์มากเลย
บอยแบนด์ผมว่าเล่นศาลากลางจังหวัดน่าจะเหมาะครับ
นี่อยู่เขตนนทบุรีค่ะ
ทีมพีชก็น่าจะไปเล่นในสนามเด็กเล่นได้ทั้งทีม Time to work Peach.
พีคก็ประสบการณ์เยอะในระยะเวลาที่สั้นมาก พีคก็ไปไกลมาก เอ่มก็ไปไกลมากจริงๆอะจบ